สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมยืนอยู่ จุดพักรถ ก่อนขึ้นเขาช่องตะโกอากาศฮ้อนฮ้อนผมสิมาแจ้งประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องที่จะเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะฮอดอีกบ่จักมือนี่นี่ป้ายเขาบอกว่าเออ จุดพักรถช่องตะโกมีห้องน้ำพร้อม ผมจีพาไปเบิ้งห้องน้ำเพื่อหลายคนคาดหวังว่าปวดท้องแล้วสิเข้าห้องน้ำอยู่นี่ไปเบิ้งนี่ทุกคนห้องน้ำอยู่มุมนี้นี่นี่โอ้สมมติมีคนปวดท้องแล้วมาสิเข้าห้องน้ำทุกคนนี่ห้องน้ำนี่ไงห้องน้ำพุ่นนะห้องน้ำสามร้อยหกสิบองศาเดี๋ยวสินั่งให้เบิ้ง อากาศก็ฮ้อนทุกคนฮ้อนแห้งเราเบิ้งห้องน้ำโอ้โหสามร้อยหกสิบองศาข้างหน้าเห็นเขาช่องตะโกเห็นภูเขาด้านหลังก็เป็นป่าไผ่แห้งๆเดี๋ยวถ้าเกิดสมมตินางหน้าให้ผมอยากให้เห็นภาพเนาะสมมตินางห้องน้ำนะนางห้องน้ำนะแวบแวบเออ คุณเห็นรอบทิศทางเลยทุกคนเห็นรอบทิศทางเลยโอ้โห โถส้วมเออ เจ้าหน้าที่เบิ่งอยู่อย่าด่าผมนะครับอย่าเครียดให้ผมอย่าว่าผมผมพยายามจะแจ้งประชาสัมพันธ์ไปถึง พ่อแม่พี่น้องที่สิเดินทางกลับบ้านช่วงเทศกาลก็ลู่ๆกันอยู่นะครับว่าช่วงเทศกาลเนี่ยรถติดแท้แน่นอน ปวดขี้ปวดเหี่ยวผู้ชายยังพวกเฮาบ่เท่าใดครับยืนเหี่ยว เออผู้หญิงเนี่ยครับจิมานั่งสิบ่ถ้าบ่มีผ้าถุงจบเลยนะ ฝาก ฝากบ่ฝากเจ้าหน้าที่ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องที่จะเดินทางนะ ให้พิจารณาดูให้ดี อดเอาไปเข้าห้องน้ำอยู่ถึงอ่า หนองเสม็ดหรืออ่าด้านตรวจหนองเสม็ดนะครับจะมีห้องน้ำเยอะเลยห้องน้ำแบบนี้แหละมีป้ายบอกแล้วก็มีห้องน้ำแต่นี่ มีป้ายบอกมีอยู่ห้องน้ำบ่แม่นบ่บ่แม่นว่าบ่มีแต่มีแบบนี้ มีแบบนี้ก็บ่โอเคทุกคน ฮ้อนประมาณนี้นะครับฝากขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะฮ้อนนี่ขอให้มีความสุขได้โบนัสหลายๆกลับบ้านด้วยพี่น้องเด้อไป